บทที่หกสิบเอ็ด เสียวเป่ยรีบฉวยโอกาสนี้เอ่ยกับมู่จิงเจ๋อว่า แม่เห็นหรือเปล่าพวกพี่ชายยังรู้สึกเลยว่าแม่ชอบเสียวอู่มากกว่า ทันทีที่เสียวเป่ยพูดจบก็ได้ยินเสียงของเส้าหนาน เสียวเป่ยฉันดีใจกับเธอด้วย ใช่มันน่ายินดีจริงๆนั่นล่ะ เสียวเป่ยพยักหน้าหงึกงักอย่างเห็นพ้อง มู่จิงเจ๋อยิ่งงงหนักกว่าเดิม เธอเชื่อแล้วที่เคยได้ยินว่า หากมีลูกคนเดียวเธอจะได้เป็นแม่ แต่หากมีลูกสองคนเมื่อไหร่เธอจะเปลี่ยนจากแม่เป็นกรรมการ สถานการณ์ของเธอยังมีเด็กถึงห้าคน มู่จิงเจ๋อทำอะไรไม่ถูกไปชั่วขณะ สุดท้ายก็ยังต้องยอมรับกับตัวเองว่าเธอยังคงมีความลำเอียง ไม่ใช่ว่าเธอชอบเส้าตงเส้าซีและเส้าหนานน้อยกว่า แต่พวกเขาอายุมากกว่าและสามารถดูแลตัวเองได้ดี ยังไม่นับบุคลิกเป็นผู้ใหญ่เกินวัยของพวกเขาทำให้เธอรู้สึกไม่สนิทใจเท่าเวลาอยู่กับเสียวเป่ยและเสียวอู่ เสียวเป่ยและเสียวอู่มักจะมาวงเวียนอยู่รอบตัวเธอ นับวันเธอก็ยิ่งหลงในความน่ารักของพวกเขา แล้วพวกเขาก็ยิ่งเข้ามาใกล้ชิดกับเธอมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเธอจึงสนิทกับพวกเขามากกว่า มู่จิงเจ๋อให้ไข่ต้มแก่พวกเขาทั้งห้าคนแล้วให้สัญญาว่า ต่อไปฉันจะพยายามปฏิบัติต่อพวกเธอให้เท่าเทียมกัน เส้าตงและเส้าซีรู้สึกเขินอายเล็กน้อย พวกเขารู้สึกว่าตัวเองโตแล้วทั้งยังเป็นเด็กผู้ชายแล้วพวกเขาก็ยังไม่ได้เรียกมู่จิงเจ๋อว่าแม่ด้วย ทุกคนในหมู่บ้านได้ข่าวเรื่องเสียวเป่ยได้ไปถ่ายโฆษณาแล้วยังได้เต้นออกรายการทีวี จากนั้นเรียงความของนักเรียนชั้นประถมที่ได้คะแนนเต็มก็ได้รับการตีพิมพ์ในที่สุด โรงเรียนได้รับหนังสือตัวอย่างจากสำนักพิมพ์จะน่าถึงเส้าซี ครูใหญ่และครูประจำชั้นตื่นเต้นมาก พวกเขาประกาศชื่นชมเส้าซีในช่วงเช้าหลังเข้าแถวเคารพธงชาติ เส้าซีได้รับรางวัลเป็นหนังสือตัวอย่างสามเล่ม โรงเรียนเก็บหนังสือสำเนาไว้สองชุดเพื่อให้นักเรียนคนอื่นๆได้อ่าน ทุกคนจะได้สามารถเรียนรู้จากมันในอนาคตและพยายามเขียนเรียงความให้ดีอย่างนี้บ้าง เด็กๆสกุลเศร้าล้วนมีแนวโน้มที่ดี จากเด็กน่าสงสารที่ถูกทอดทิ้งไม่มีใครเหลียวแลกลายมาเป็นนักเรียนดีเด่นอันเป็นเป้าหมายของเหล่าผู้ปกครอง หลังเศร้าซีได้หนังสือตัวอย่างสามเล่มกลับมาเขาแซงทำหน้านิ่งเดินมามอบให้มู่จิงเจ๋อเล่มหนึ่ง เอาไปได้นะครับถ้าชอบ ว้าวขอบใจนะเศร้าซี เธอเยี่ยมมากเลย มู่จิงเจ๋อรู้สึกราวกับว่าเศร้าซีตัวน้อยเป็นท่านประธานที่มีอำนาจเหนือกว่า ดังนั้นเธอจึงรับหนังสือมาแล้วเก็บมันไว้อย่างระมัดระวัง ฉันจะเก็บไว้ในคอลเลกชันของฉันเล่มหนึ่ง เอาออกไปให้ทุกคนอ่านเล่มหนึ่ง ส่วนอีกเล่มเธอสมควรเก็บไว้ให้ดี มุมปากเซาซีโค้งขึ้นเล็กน้อยเขาตัดสินใจทำตามที่เธอบอกแต่ยังแซงพูดด้วยท่าทีสงบนิ่งว่า ไม่ต้องตื่นเต้นนักหรอกอีกหน่อยยังจะมีเพิ่มขึ้นอีก อื้มฉันเชื่อในตัวเธอ มู่จิงเจ๋อพยักหน้าอย่างแรง เซาซีผงะเล็กน้อยก่อนคิดในใจว่าเธอไปเอาความมั่นใจนี้มาจากไหนกัน เขาลูบจมูกด้วยความเก้อเขินมู่จิงเจ๋อเปิดอ่านเรียงความของเขา ในบทความที่เซาซีเขียนไม่มีเรื่องเกี่ยวกับการได้พบเซาฉีไห่ เขาเขียนเกี่ยวกับความฝันของเขาเท่านั้น ความปรารถนาที่แท้จริงของเซาซีถูกซ่อนอยู่ในแต่ละบรรทัด เขาต้องการให้ชื่อและหนังสือของเขาเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก เขาอยากเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงให้ชื่อของเขาปรากฏอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์และทีวี ให้เซาฉีไห่ได้เห็น เขาอยากให้เซาฉีไห่รู้ว่าเขาดีแค่ไหน และนี่จะทำให้เซาฉีไห่ต้องสำนึกเสียใจภายหลังที่ทอดทิ้งพวกเขาไป มีเพียงเสียวอู่ที่ไม่ต้องเขียน เซาตงและเด็กคนอื่นๆไม่มีใครเขียนถึงเซาฉีไห่ในการบ้านของพวกเขา หลังจากได้อ่านเรียงความมู่จิงเจ๋อรู้สึกว่าพวกเขาแต่งค่อนข้างคล้ายกัน ตัวอย่างเช่นเรียงความของเสียวเป่ยที่เขียนว่าเธออยากปรากฏตัวบนจอทีวีให้มากขึ้นในอนาคตเพื่อให้ทุกคนได้รู้จักเธอ ความฝันของพวกเขาคล้ายคลึงกันกับเส้นทางในอนาคตของพวกเขาในนิยาย วันพุธเป็นเทศกาลเรือมังกร มู่จิงเจ๋อทำบ๊ะจ่างไส้เค็มและหวานแล้วมัดด้วยได้ห้าสี โบราณเชื่อว่าได้ห้าสีเป็นสัญลักษณ์ของมังกรห้าสีสามารถปราบปีศาจและผีได้ เรียกอีกอย่างว่าได้อายุยืน ชายซ้ายหญิงขวา เสียวเป่ยผูกข้อมือข้างขวา เส้าตง เส้าซี เส้าหนานและเสียวอู่ผูกข้อมือข้างซ้าย มู่จิงเจ๋อเอ่ยเร่งพวกเขา รีบผูกเข้าเถอะจะได้ไม่ไปสาย ที่ผ่านมาในช่วงเทศกาลเรือมังกรมีหรือพวกเขาจะได้กินบะจ่างแบบนี้ พวกเขาไม่สามารถกินของแพงแบบนี้ได้ แต่ปีนี้พวกเขากลับได้กินจนอิ่มแปร่ แม้มู่จิงเจ๋อจะบอกว่ากินบะจ่างมากเกินไปจะไม่ดีต่อการย่อยอาหาร แต่พอเอาเข้าจริงคนไหนได้ไส้หวานเธอยังส่งไส้เค็มให้ต่อคนไหนกินไส้เค็มเธอก็ตบท้ายให้ด้วยไส้หวาน อย่าว่าแต่เนื้อสัตว์แม้แต่ข้าวสักเม็ดพวกเขายังกินแทบไม่เหลือ พวกเขาเคยมีเทศกาลดีๆแบบนี้ที่ไหนแม้แต่เส้าตงยังกินจนท้องเบ้อเริ่ม เขามองไปที่ได้ผูกข้อมือห้าสีดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นแต่เขากลับพูดว่า ไม่ต้องหรอกครับผมเป็นผู้ชาย ก็เพราะเป็นผู้ชายถึงได้ให้นายผูกไว้ข้างซ้ายอย่างไรเล่าเร็วเข้า เร็วสิพี่ใหญ่ เสียวเป่ยรอไม่ไหวแล้วเธอชอบมันมากที่สุด ในอดีตเธอเป็นคนเดียวในครอบครัวที่เซาซีช่วยผูกได้ให้แต่มันก็ไม่ได้มีถึงห้าสี ในขณะที่เส้าตงและพี่น้องคนอื่นๆไม่เคยได้ผูกได้แบบนี้ พี่ไม่เคยได้ผูกมาก่อนดีแค่ไหนแล้วคะที่มีของพวกเราครบกันทุกคน เส้าตงยื่นมือออกมาโดยไม่อิดออดอีก ผมขอโทษที่มัวแต่ชักช้า มันเป็นธรรมเนียมของหมู่บ้านต้าตงและบริเวณโดยรอบเสียวเป่ยและเสียวอู่มีความสุขมาก แต่เส้าหนานพูดอย่างเชื่องช้าว่าให้ผูกไว้ที่คอของเขา มู่จิงเจ๋อไม่ได้บังคับ พอไปโรงเรียนตอนบ่ายเด็กๆจะพากันเอาได้ห้าสีมาอวดกันว่าของใครดูดีที่สุด ส่วนใหญ่ดูดีอยู่ได้ไม่เกินสองวัน ในที่สุดได้ห้าสีเหล่านั้นก็จะเริ่มสกปรกมอมแมม ได้หลากสีของเสี่ยวเป่ยไม่ได้สกปรกเธอยังผูกมันเข้าไปในตัวเมืองด้วย ครั้งนี้ไม่ได้ไปถ่ายทำโฆษณาแต่เป็นการพากย์เสียงตัวการ์ตูน เสี่ยวเป่ยเคยถ่ายโฆษณามาก่อน เธอได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างนอกจากนี้เธอยังสามารถพูดภาษาอังกฤษได้บ้างแล้ว พวกเธอยังมีเงินไม่มาก นี่เป็นโอกาสดีที่จะให้เสี่ยวเป่ยได้เรียนรู้ มู่จิงเจ๋อจึงพาเธอไปที่นั่นอีกครั้ง ครั้งนี้พวกเขาไม่ได้พาเส้าตงและคนอื่นๆไปด้วย พวกเขายังคงไปเรียนภาษาอังกฤษกันที่โรงเรียนสอนศิลปะในตัวอำเภอ จากนั้นก็ไปรออยู่ที่ห้องสมุดของตัวอำเภอเพื่ออ่านหนังสือ พวกเขาดูกระตือรือร้นไม่เว้นแม้แต่เสียวอู่ที่อยากเรียนรู้ก่อนจะได้ไปโรงเรียนอย่างเป็นทางการ ความกระหายหนังสือของพวกเขาสะท้อนให้เห็นอย่างไม่ต้องสงสัย มู่จิงเจ๋อค่อยๆตระหนักได้ว่าหนังสือในยุคนี้หายากยิ่งนัก ทั้งโรงเรียนในหมู่บ้านต้าตงแทบไม่มีหนังสืออ่านนอกเวลา เช่นเดียวกับหมู่บ้านอื่นๆแม้แต่โรงเรียนในตัวเมืองก็ยังมีน้อยมาก ตามโรงเรียนยังไม่มีห้องสมุดเลยแย่กว่ายุคปัจจุบันมากนัก นิสัยรักการอ่านมีความสำคัญต่อเด็กมากหลังจากที่มู่จิงเจ๋อตระหนักได้ดังนั้นจึงพาพวกเขามายังห้องสมุดในตัวอำเภอแม้จะมีหนังสือไม่มากนักแต่ก็ยังดีกว่าไม่มี มู่จิงเจ๋อคิดหาวิธีและขอให้จี้ปู้ว่างช่วยหาบัตรห้องสมุดให้ หากมีบัตรห้องสมุดพวกเขาจะสามารถเข้าไปอ่านหนังสือได้แล้วยังสามารถยืมหนังสือได้อีกด้วย เส้าตงและคนอื่นๆชอบที่นี่มากสำหรับพวกเขา มันเป็นการเปิดประตูสู่โลกใหม่อย่างสมบูรณ์ มู่จิงเจ๋อยังเตือนพวกเขาเกี่ยวกับหนังสือบางเล่มที่ไม่เหมาะสำหรับเด็ก เมื่อมู่จิงเจ๋อกลับมาพร้อมเสียวเป่ย เสียวอู่วิ่งเข้าไปกอดมู่จิงเจ๋อไว้แบบแน่นหนึบ แม่กลับมาแล้วพวกเราคิดถึงแม่มากเลย เส้าตงและคนอื่นๆไม่พูดแต่พวกเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธเช่นกัน ดวงตาสดใสมีชีวิตชีวาของพวกเขาบ่งบอกให้รู้ว่าพวกเขาคิดถึงเธอจริงๆ ทัศนคติของเด็กๆที่มีต่อเธอเปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัว เสียวเป่ยและเสียวอู่ชอบพึ่งพาและติดหนึบเธอ ส่วนเส้าตงและคนอื่นๆก็ใกล้ชิดกับเธอมากขึ้นเช่นกัน ในตอนแรกที่เธอตัดสินใจช่วยดูแลพวกเขาเธอคิดง่ายๆเพียงการช่วยเป็นพี่เลี้ยงเด็ก แต่เมื่อได้อยู่กับพวกเขาทุกวันคืนกลับพบว่าพวกเขาเป็นเพียงเด็กตัวเล็กๆที่น่าสงสารมากเธอไม่สามารถเพิกเฉยต่อพวกเขา ส่วนหนึ่งเป็นเพราะก่อนจะมาเจอพวกเขาเธอเคยเป็นเด็กกำพร้ามาก่อน เธอเคยผ่านความอ้างว้างเดียวดายและทุกข์ทรมานใจแบบนี้มาก่อน เธอจึงไม่ลังเลที่จะยื่นมือเข้าช่วยเหลือพวกเขา โดยไม่ทันรู้ตัวแผนการของเธอจึงเปลี่ยนไปตามทัศนคติและตัวเธอที่เปลี่ยนไปเช่นกัน บทที่หกสิบสอง ก่อนการคัดเลือกครั้งสุดท้ายของเสี่ยวเป่ยมู่จิงเจ๋อได้คัดเลือกหญิงสาวอีกสามคนเพื่อมาช่วยทำเครื่องประดับผม เป็นไปอย่างที่เธอคาดไว้ที่คาดผมของเธอขายดีมากโดยเฉพาะที่คาดผมผีเสื้อซึ่งเป็นที่นิยมมาก เธอต้องรีบขยายกำลังการผลิตก่อนที่ของเลียนแบบจะออกมา หากเทียบกับโรงงานภาครัฐและเอกชนในยุคนี้บ้านของเธอคงเหมือนโรงงานขนาดเล็ก แต่มู่จิงเจ๋อไม่กลัวเพราะปัจจุบันมีโรงงานขนาดใหญ่ไม่มากนัก และโรงงานขนาดเล็กของเธอก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพต่ำ คนที่เธอเลือกล้วนเป็นคนขยันและทำงานได้เร็ว ทุกคนร่วมมือกันได้เป็นอย่างดีสร้างสายการผลิตที่เร็วที่สุด ช่วงบ่ายมู่จิงเจ๋อปรับปรุงลานบ้านใหม่ทั้งหมด นำแผ่นไม้และก้อนอิฐมากั้นให้เป็นสัดส่วน คล้ายสายพานการผลิตที่แบ่งแยกเป็นแผนกเรียงก่อนหลังตามขั้นตอนการผลิตดูคล้ายรูปแบบโรงงาน ทั้งยังมีการกำหนดกฎระเบียบขึ้นมาเพื่อให้โรงงานมีมาตรฐานมากยิ่งขึ้น ทั้งหมดเป็นสิ่งที่เธอคุ้นเคย แม้จะไม่มีอาคารโรงงานหรือจัดตั้งเป็นรูปแบบบริษัท แต่ก็เป็นสถานที่ทำงานที่เป็นสัดส่วน สามารถเริ่มงานได้ทันที ทุกคนยังต้องลงเวลาเข้างานและออกจากงานอย่างเป็นระเบียบ ชาวบ้านส่วนใหญ่รู้เพียงว่ามู่จิงเจ๋อมีความสามารถ แต่คนที่มีโอกาสได้มาทำงานกับมู่จิงเจ๋อถึงจะได้รู้พลังและศักยภาพที่แท้จริงของเธอ อย่างไรก็ตามงานของพวกเขากำลังเฟื่องฟู และทุกคนสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่าคนงานไม่กี่คนที่ได้รับเลือกให้มาทำงานที่นี่มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนจนคนทั้งหมู่บ้านเริ่มอิจฉา แน่นอนว่าเรื่องพวกนี้ย่อมลอยเข้าไปถึงหูของเจ้าหลานและพี่สะใภ้ใหญ่เศร้าแม้ว่าพวกหล่อนจะโกรธแต่กลับทำอะไรไม่ได้ แม้พวกเขาจะต้องการหาผลประโยชน์จากการนำของของมู่จิงเจ๋อไปขาย แต่มู่จิงเจ๋อกลับไม่สนใจพวกเขา ทั้งสองครอบครัวอาศัยอยู่รั้วติดกันย่อมสามารถได้ยินความเคลื่อนไหวเหล่านี้ได้และบางครั้งพี่ใหญ่เศร้าก็อารมณ์เสีย มู่จิงเจ๋อได้ยินเสียงกลด่าและกระทบกระเทียบเหล่านั้น แต่เธอไม่มีความตั้งใจที่จะตอบสนองเลย ความแตกต่างกันระหว่างสองครอบครัวส่งผลกระทบต่อพวกฝูลู่โซ่สี่ไม่น้อย พวกเขาไม่กล้ารังแกพวกเศร้าตรงอีกแค่เลียนแบบผู้ใหญ่คอยนินทาลับหลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเสียวเป่ยและเสียวอู่ที่เปลี่ยนมาเรียกมู่จิงเจ๋อว่าแม่ พวกเขาจะคอยหัวเราะเยาะเด็กทั้งสองแล้วยังพูดเหน็บเสียวอู่ ถ้าเธอมีนมแล้วได้เป็นแม่ ฉันเอาอะไรให้นายกินนายก็เรียกฉันว่าพ่อแล้วกัน ยังเอ่ยล้อเลียนเสียวเป่ย ไม่เป็นไรหรอกที่ไอ้ตัวเล็กจะเรียกเธอว่าแม่เพราะเขาไม่เคยมีแม่มาตั้งแต่เกิด แต่เธอกลับไปเรียกผู้หญิงคนนั้นว่าแม่ด้วยไม่รู้แม่แท้ๆของเธอจะเสียใจขนาดไหนถ้ารู้เรื่องนี้ ฝูลู่โซ่สี่กระจายข่าวเกี่ยวกับพวกเขาไปทั่วโรงเรียน แม้สถานการณ์ของพวกเส้าตงในโรงเรียนจะดีขึ้นไม่มีใครกล้ารังแกพวกเขา แต่ก็มีคนไม่ชอบพวกเขาไม่น้อยยังคอยพูดถึงพวกเขาในทางไม่ดีลับหลังมากขึ้นเรื่อยๆมู่จิงเจ๋อไวต่อการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ของพวกเขา แต่พวกเขาไม่ยอมบอกตอนเธอถาม ต่อมาเธอรู้ข่าวจากปากพี่สะใภ้ใหญ่เศร้าที่จงใจพูดถึงวันครบรอบวันเสียชีวิตของแม่ที่แท้จริงของพวกเด็กๆที่ฝูลู่โซ่สี่จงใจพูดถึงอดีตอาสะใภ้รองของพวกเขาก็เพราะใกล้ถึงวันครบรอบเสียชีวิตของเธอแล้ว เหตุผลที่พวกเขาจำวันครบรอบได้ตั้งแต่เนิ่นๆไม่ใช่เพราะรักหรือระลึกถึงอะไรหรอก แต่เป็นเพราะพวกเขาต้องการให้มู่จิงเจ๋อรู้สึกแย่ ไม่ว่าตอนนี้มู่จิงเจ๋อจะหยิ่งยโสเพียงใดแต่เธอก็ไม่สามารถซ่อนความจริงที่ว่าเธอเป็นแม่เลี้ยงได้ ในยุคโบราณแบบนี้ภรรยาคนที่สองมักถูกปฏิบัติอย่างละเลยไม่ให้เกียรติและมักถูกเปรียบเทียบยากจะมีใครมองว่าดีเท่าภรรยาคนแรก แม้เธอจะใจดีกับเด็กๆจนเสียวเป่ยและเสียวอูเปลี่ยนมาเรียกเธอว่าแม่ แต่อย่างไรเธอก็ไม่ใช่แม่แท้ๆเป็นได้แค่แม่เลี้ยง เป็นเรื่องยากที่พวกเขาจะหาจุดอ่อนของมู่จิงเจ๋อจนเจอ ดังนั้นพวกเขาจึงจงใจปล่อยให้พวกเด็กๆได้ยินเรื่องนี้แล้วนำไปปล่อยข่าวในหมู่บ้าน พวกเขาไม่ได้สนใจแต่เด็กๆกลับจำมันได้แบบฝังแน่นอยู่ในใจและเป็นเรื่องจริงที่พวกเขารู้สึกไม่สบายใจ มู่จิงเจ๋อพูดไม่ออกเฝ้าดูสะใภ้ใหญ่เศร้ากระโดดไปรอบๆเดิมเธอคิดว่าเจ้าหลานจะต้องรีบลงมาร่วมวงด้วยอีกคนแต่ที่น่าแปลกใจคือเจ้าหลานไม่ได้พูดอะไรมากเกี่ยวกับวันครบรอบการเสียชีวิตครั้งนี้ แม้ว่าเธอจะดูไม่มีความสุขแต่เธอก็ไม่ได้พูดอะไร สะใภ้ใหญ่เศร้าเฝ้าคิดถึงการเอาคืนอย่างสวยงาม เสียก็แต่มู่จิงเจ๋อดันไม่ได้รู้สึกอึดอัดใจอะไร ดูเหมือนเธอจะลืมไปว่าตอนนี้เศร้าฉีไห่ตายไปแล้วและมู่จิงเจ๋อก็ไม่สนใจเรื่องนี้ แม้สะใภ้ใหญ่เศร้าจะมีความสุขมากที่ได้บอกเรื่องนี้กับมู่จิงเจ๋อเป็นคนแรก แต่มู่จิงเจ๋อกลับไม่ได้ถามเธอต่อแต่เลือกที่จะมาถามเด็กๆที่บ้านโดยตรงแทน ได้ข่าวว่าอีกไม่กี่วันจะถึงวันครบรอบวันเสียชีวิตของคุณแม่พวกเธอแล้ว น้าอยากถามว่าที่ผ่านมาเตรียมของไหว้อะไรกันบ้างอยากให้น้าช่วยเตรียมอะไรเป็นพิเศษไหม เด็กๆมองหน้ากันพักหนึ่งแต่ไม่ได้พูด เสียวเป่ยมองเธออย่างระมัดระวัง มู่จิงเจ๋อหัวเราะ ทำไมพวกเธอถึงไม่บอกมาล่ะ ไม่สะดวกที่จะบอกฉันหรือฉันไม่มีเจตนาอื่นแค่อยากช่วยพวกเธอเตรียมการเท่านั้น เสียวเป่ยส่ายหัวอย่างรุนแรงเมื่อได้ยินเรื่องนี้ ไม่ดีกว่าขนูกลัวแม่จะอึดอัด กลายเป็นว่าเจ้าเด็กโง่พวกนี้กลัวเธอจะไม่สบายใจและอึดอัด มู่จิงเจ๋ออดไม่ได้ที่จะไล่ตบหัวทีละคน ขอบใจพวกเธอสำหรับความเป็นห่วงแต่ฉันไม่ได้คิดมากจริงๆบอกฉันก่อนจะถึงวันครบรอบเธอพวกเราสมควรต้องเตรียมตัวล่วงหน้า เส้าตงรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยเอ่ยกระซิบขอบคุณ ขอบคุณมากครับ เส้าซีมองไปยังเส้าตงเพื่อรับไม้ต่อรับผิดชอบในการสื่อสารสู่ภายนอกเหมือนเมื่อก่อน ตอนนี้เองมู่จิงเจ๋อถึงได้รู้ว่าแม่ผู้ให้กำเนิดของพวกเขาชื่อไปลู่ เพราะเธอเกิดในวันไปลู่และชื่อสกุลของเธอก็แซ่ไปเธอจึงถูกเรียกว่าไปลู่ ทันทีที่เส้าซีพูดจบเขารู้สึกว่าตัวเองพูดมากเกินไปหลังพูดถึงแม่จบเขาจึงรู้สึกอายเล็กน้อย มู่จิงเจ๋อดูเหมือนจะไม่ทันสังเกต นั่นคือวันมะรืนนี้นี่แล้วแม่ของเธอชอบทานอะไรบ้าง แม่ชอบเค้กวอลนัทครับ เส้าซีแทบจะตอบในทันที อื้มถั่ววอลนัทกรอบดี ถั่ววอลนัทเป็นอาหารขึ้นชื่อที่อร่อยมากในยุคนี้ มู่จิงเจ๋อไม่รู้จักไปลู่มาก่อนคราวนี้เธอจึงถือโอกาสทำความรู้จักกับเธอ เป็นการยากที่จะสอบถามจากเด็กๆเธอจึงรอจนเส้าฉีหยางกลับมาแล้วค่อยถามเขาเพิ่ม เส้าฉีหยางรู้สึกกังวลใจในตอนแรกที่เขารีบกลับมาก็เพราะกลัวเธอจะคิดมาก ปรากฏว่าเธอสบายดี เขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากบอกเธอในสิ่งที่เขารู้ มู่จิงเจ๋อถึงเพิ่งได้รู้ปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้ระหว่างเจ้าหลานกับไปลู่ ว่ากันว่าเจ้าหลานไม่ชอบลูกสะใภ้อย่างไปลู่มาตั้งแต่ต้น เส้าฉีไห่เป็นลูกคนที่สองมีพี่ใหญ่เส้าอยู่เหนือเขายังมีน้องชายอยู่เบื้องล่างเขาเป็นคนที่ถูกทอดทิ้งมากที่สุด เขาไม่รู้ว่าความอบอุ่นเป็นอย่างไรตั้งแต่เขายังเด็ก เขาทำงานหนักอยู่เสมอจนกระทั่งเขาเข้าร่วมกองทัพ เขาสัญญาจะส่งเบี้ยเลี้ยงกลับไปให้คนที่บ้านให้มากที่สุด เดิมทีเจ้าหลานต้องการหาลูกสะใภ้ดีๆในหมู่บ้านต้าตงให้กับเส้าฉีไห่ แต่ก่อนที่เธอจะลงมือเส้าฉีไห่กลับพบกับใครคนหนึ่งที่นั่น ว่ากันว่าเพื่อนร่วมงานของเขาแนะนำเขาให้รู้จักกับหญิงสาวจากในเมือง เป็นผู้หญิงที่มีงานทำฉลาดและสวยมาก การได้พบลูกสะใภ้ที่ดีเช่นนี้เป็นเรื่องดีแต่เจ้าหลานไม่มีความสุข เพราะเงินช่วยเหลือที่เส้าฉีไห่จะส่งกลับบ้านหลังจากแต่งงานย่อมน้อยลง เพราะเขาต้องคอยเลี้ยงดูครอบครัวของเขาเอง เจ้าหลานไม่มีความสุขเธอต้องการหาลูกสะใภ้ที่อยู่ในหมู่บ้านต้าตง เพื่อที่เบี้ยเลี้ยงที่เส้าฉีไห่ส่งกลับมาจะได้อยู่ภายใต้การดูแลของเธอทั้งหมด จู่ๆเส้าฉีไห่ก็บอกว่าเขากำลังจะแต่งงาน จึงไม่มีประโยชน์ที่เจ้าหลานจะคัดค้าน เรื่องนี้จึงทำให้เธอไม่ชอบไปลู่ตั้งแต่ต้น เดิมเส้าฉีไห่ขอให้เจ้าหลานไปพบลูกสะใภ้ก่อนแล้วจึงกลับบ้านเพื่อไปเยี่ยมหลังตรุษจีนแต่เจ้าหลานไม่ไป เธอถึงกับบอกว่าพวกเขาไม่ต้องกลับมาบ้านเกิดก็ได้ เธอคงไม่สามารถรับใช้ลูกสะใภ้จากในเมืองได้หรอก บทที่หกสิบสาม ไปลู่ยังคงดื้อรั้นและปฏิเสธที่จะกลับมา เธอให้กำเนิดลูกชายฝาแฝดสองคนในการคลอดลูกครั้งแรกเธอไม่ได้ขอให้แม่สามีช่วยดูแลเด็กๆผู้คนในหมู่บ้านต้าตงรู้เพียงว่าเชาฉีไห่แต่งงานกับภรรยาแต่พวกเขาไม่เคยเห็นไปลู่ ต่อมาไปลู่ตั้งครรภ์อีกครั้งและครั้งนี้เธอก็แพ้ท้องอย่างรุนแรง ตอนนั้นเซาตงและเซาซีเพิ่งอายุได้หนึ่งขวบเธอจึงไม่สามารถดูแลลูกๆของเธอได้ เซาฉีไห่ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องขอให้เจ้าหลานมาช่วยดูแลเด็กๆเจ้าหลานกลัวว่าเซาฉีไห่จะไม่ส่งเงินช่วยเหลือกลับมาบ้านจึงได้ยอมมาช่วยดูแลเด็กๆแต่เพราะไปลู่เป็นคนรักความสะอาดส่วนเจ้าหลานชอบทำงานหยาบๆไม่ใส่ใจเรื่องความสกปรก จึงนำไปสู่ความขัดแย้งมากมายในการเลี้ยงเด็กๆก่อนหน้านี้เซาตงและเซาซีเคยได้รับการเลี้ยงดูจากไปลู่อย่างพิถีพิถัน เธอสอนให้พวกเขารักความสะอาด พวกเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าทุกวันและพวกเขาก็ใส่ใจกับเรื่องอาหารการกินที่ถูกสุขลักษณะด้วย ไปลู่ขอให้เจ้าหลานอย่าเคี้ยวอาหารในปากก่อนป้อนให้เด็กๆกินเพราะมันไม่สะอาด แม้ไปลู่จะพูดถูกแต่เจ้าหลานกลับรู้สึกว่าลูกสะใภ้คอยหาเรื่องเธอและคิดดูถูกแม่สามีที่มาจากชนบทเธอเอาแต่บ่นอาละวาดและเอะอะร้องไห้ ต่อมาความขัดแย้งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เจ้าหลานไม่ชอบลูกสะใภ้ของเธอ พานให้เธอไม่ชอบหลานทั้งสองของเธอด้วย ต่อมาเจ้าหลานจงใจไม่ฟังสิ่งที่ไปลู่พูด ยิ่งไปลู่บอกว่าเธอทำไม่ได้เธอยิ่งจะทำอย่างนั้น โดยจงใจให้อาหารเด็กที่เธอกินและเคี้ยวโดยบอกว่านี่คือวิธีการเลี้ยงลูกในชนบท และเซาฉีไห่ก็เติบโตขึ้นมาเช่นนี้ ไปลู่โกรธจัดอาเจียนจนกินอะไรไม่ลง เจ้าหลานบอกว่ามาช่วยดูแลลูกสะใภ้ตั้งครรภ์และเด็กๆแต่จริงๆอาการของไปลู่กลับแย่ลงเรื่อยๆไปลู่ทนไม่ได้และขอให้เธอกลับไป แต่เธอไม่ยอมกลับ พอถึงตอนไปลู่ใกล้คลอด เธอบอกว่าเธอต้องการไปโรงพยาบาล เจ้าหลานกลับปฏิเสธที่จะปล่อยเธอไป โดยบอกว่าเธอจะช่วยทำคลอดเองจะได้ไม่เปลืองเงินลูกชายเธอ คืนนั้นไปลู่ถูกบังคับให้คลอดลูกเองที่บ้านสภาพเธอไม่ดีเอาแต่ตะโกนขอให้พาเธอไปโรงพยาบาล แต่เจ้าหลานไม่สนใจเธอบอกว่าเธอเป็นผู้หญิงน่าซื่อใจคดคิดแต่จะใช้เงินลูกชายของเธอ จนกระทั่งไปลู่มีอาการตกเลือดเจ้าหลานถึงรู้ว่าไม่ได้การรีบพาเธอไปส่งโรงพยาบาล น่าเสียดายที่ทุกอย่างสายเกินไปไปลู่เสียเลือดมากเธอเสียชีวิตหลังจากให้กำเนิดเศร้าหนานและเสียวเป่ย เด็กๆไม่แม้แต่จะได้พบหน้าแม่ของพวกเขาเป็นครั้งสุดท้าย เศร้าฉีไห่บังเอิญไปปฏิบัติภารกิจติดอยู่ในที่ประชุมเป็นเวลานาน เมื่อเขากลับมากลับได้เห็นแต่ร่างไร้วิญญาณของไปลู่ เจ้าหลานร้องไห้คร่ำครวญ พูดแต่ว่าเธอรู้สึกเสียใจกับลูกสะใภ้และรู้สึกเสียใจกับหลานๆของเธอ แต่ทั้งเศร้าตงและเศร้าซีกลับจำเสียงร้องไห้อ้อนวอนเพื่อขอความเมตตาของแม่พวกเขาในคืนนั้นได้ เมื่อนึกถึงเวลาเที่ยงคืนคืนนั้นพวกเขาจดจำเสียงร้องของไปลู่ได้เสมอ พวกเขายังเด็กเกินไปในตอนนั้นจำอะไรไม่ได้มากนักและยังไม่เข้าใจอะไรมาก แต่พวกเขารู้สึกว่าเจ้าหลานเป็นคนฆ่าแม่ของพวกเขา แต่ใครๆกลับบอกว่าการให้กำเนิดลูกแฝดนั้นยาก ต่อมาพวกเขาไม่ชอบเจ้าหลานมากนัก และเจ้าหลานก็ไม่ชอบพวกเขาเช่นกัน นี่คือสิ่งที่เศร้าตงแอบเล่าให้มู่จิงเจ๋อฟังในภายหลัง แต่สำหรับคนภายนอกไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้และไม่มีใครสงสัยในเวลานั้น หรือยากที่จะพูดออกมาหากมีข้อสงสัย เพียงแค่ว่าไปลู่จากไปแล้ว ทิ้งลูกชายวัยสองขวบสองคนและลูกฝาแฝดอีกสองคนที่เพิ่งลืมตาดูโลก เศร้าฉีไห่ไม่สามารถดูแลพวกเขาได้ เจ้าหลานบอกว่าเธอจะพาพวกเขากลับไปที่บ้านเกิดของเธอเพื่อเลี้ยงดูพวกเขา และสะใภ้ใหญ่เศร้าก็สามารถช่วยดูแลพวกเขาได้ แม้เศร้าฉีไห่จะเป็นห่วงแต่เขาก็ทำได้แค่เห็นด้วยเท่านั้น เศร้าตงและน้องๆถูกพากลับไปที่หมู่บ้านต้าตงถูกเลี้ยงดูโดยเจ้าหลาน และเบี้ยเลี้ยงทั้งหมดของเศร้าฉีไห่ถูกส่งกลับบ้านมาเช่นกัน น่าสงสารก็แต่เจ้าหลานปฏิบัติต่อพวกเขาพี่น้องอย่างเลวร้ายเสมอ เลี้ยงแค่พอให้พวกเขาไม่อดตาย พวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานมากตั้งแต่เด็ก และเจ้าหลานยังคอยปลูกฝังคำพูดไม่ดีเกี่ยวกับแม่เลี้ยงให้กับพวกเขา เจ้าหลานรู้สึกว่าเศร้าฉีไห่มีลูกตั้งสี่คนแล้ว ดังนั้นมันจึงไม่จำเป็นต้องมีเมียใหม่อีก เพื่อที่เธอจะได้เป็นคนดูแลเบี้ยเลี้ยงของเขาทั้งหมดแลกกับการดูแลลูกๆให้เขา โดยไม่คาดคิดหลังจากนั้น สองสาม ปีเศร้าฉีไห่ก็ได้รับบาดเจ็บและถูกปลดออกจากกองทัพ หลังจากนี้มู่จิงเจ๋อรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีเพียงเรื่องของไปลู่ที่ไม่ได้ถูกกล่าวถึงมากนักในนิยาย และเธอก็ไม่คาดคิดว่าจะมีสถานการณ์อื่นๆมากมายเช่นนี้ เศร้าตงบอกเธอถึงข้อสงสัยของเขาเพราะตอนนั้นเขายังเด็กมาก เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาเก็บกดอยู่ในใจมาหลายปีและเขาก็ไม่รู้จะไปพูดกับใคร ดังนั้นเขาถึงได้ระบายให้เธอฟัง หลังจากพูดจบเขาคงเสียใจที่พูดมากเกินไปและพูดเพียงว่าบางทีเขาอาจจะจำผิด ถ้าย่าทำให้แม่ต้องตายจริงๆ เธอควรจะรู้สึกผิด แต่เธอไม่เคยรู้สึกและเธอก็ไม่เคยทำดีกับพวกเรา มู่จิงเจ๋อไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ แม้ว่าเจ้าหลานจะแย่มากแต่ก็ไม่มีใครสามารถพิสูจน์เรื่องราวในตอนนั้นได้ อย่าเอาแต่คิดถึงเรื่องที่เธอไม่มีคำตอบ แค่ตั้งใจจัดงานฉลองวันครบรอบวันเสียชีวิตให้แม่ของเธอก่อนดีไหม ครับ เศร้าตรงพยักหน้า ผมจะดูแลน้องๆของผมเป็นอย่างดีจะไม่ทำให้แม่ต้องผิดหวัง เธอทำได้ดีมากแล้วทุกอย่างมันผ่านไปแล้วนะ มู่จิงเจ๋อรู้สึกสงสารเศร้าตรงมาก เขายังเด็กมากแต่กลับต้องรับผิดชอบทุกอย่าง บ่าเล็กๆของเขาแต่กลับต้องรับผิดชอบไม่ต่างจากผู้ปกครองคนหนึ่ง เศร้าตรงอย่าเอาแต่คิดว่าเธอเป็นพี่ชายต้องดูแลน้องๆ เธอต้องคิดถึงตัวเองบ้าง ตอนนี้ยังมีฉันฉันจะช่วยดูแลเสียวเป่ยและเด็กๆเอง เธอทำใจให้สบายเถอะ แววตาของเศร้าตรงเต็มไปด้วยความสับสนอย่างหาได้ยากหลังจากได้ยินสิ่งนี้ คิดถึงตัวเอง เขาแทบไม่เคยได้นึกถึงตัวเอง สิ่งที่เขาจดจำขึ้นใจมีแต่การดูแลน้องๆและสิ่งที่พวกเขาชอบ เมื่อเห็นท่าทางสับสนของเขามู่จิงเจ๋อก็คิดถึงเรื่องนี้และมอบหมายงานให้เขา ลองนึกสิ่งที่อยากทำในช่วงสองวันที่ผ่านมาสักร้อยอย่าง จดสิ่งที่ชอบลงไปด้วยก็ได้ค่อยๆจดไป หลังจากนั้นก็ลองนึกว่าเมื่อถึงวันครบรอบวันเสียชีวิตของแม่ในปีถัดไป อยากทำอะไรให้เธออีกบ้าง ทำให้ดีขึ้นไปกว่าปีนี้ หลังจากได้ยินเรื่องนี้เศร้าตรงคิดอย่างจริงจังก่อนถามว่า ต้องถึงหนึ่งร้อยอย่างเลยหรือครับ ใช่เธอสามารถเขียนอะไรก็ได้ที่เธอชอบ อยากทำอะไรเธออยากไปที่ไหน และเธอสามารถทำมันให้สำเร็จไปอย่างช้าๆในอนาคต แล้วเธอสัมผัสได้ถึงความสำเร็จบ้างหรือไม่เมื่อทำทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้ว เศร้าตรงพยักหน้า ตกลงครับ จำไว้ว่าห้ามเขียนเรื่องของน้องๆ แต่ให้เขียนทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเรื่องของตัวเธอเอง มู่จิงเจ๋อกล่าวย้ำเพราะกลัวว่าเขาจะเอาแต่เขียนถึงน้องๆของเขา ได้ครับ เศร้าตงใช้เวลาในอีกสองวันถัดไป คิดอย่างหนักเกี่ยวกับสิ่งที่เขาอยากทำเขียนและวาดภาพลงไปเมื่อมีเวลาว่าง มู่จิงเจ๋อเข้าไปในเมืองซื้อของไหว้แล้วยังซื้อเค้กวอลนัทเป็นพิเศษสำหรับไปลู่ กับไปลู่ที่ไม่เคยพบกันมาก่อนแต่เพราะเธอรู้สึกดีและผูกพันกับลูกๆของเธอเธอจึงรู้สึกค่อนข้างซับซ้อน นี่คือมารดาผู้ให้กำเนิดเสียวเป่ยเส้าตงเส้าซีและเส้าหนาน และเธอต้องเสียชีวิตเพราะภาวะตกเลือดมากเกินไป เสียวเป่ยและเด็กๆน่าสงสาร แต่ไปลู่ยิ่งน่าสงสารกว่า มู่จิงเจ๋อรู้สึกเห็นใจเธอในฐานะผู้หญิงเหมือนกัน ตามโครงเรื่องในนิยายไปลู่เสียชีวิตเพราะการคลอดลูกไม่ราบรื่น หลังจากทรมานเป็นเวลานานสุดท้ายเธอก็ยังต้องจากไปอยู่ดี ไม่คิดแล้วดีกว่าคิดแล้วอยากร้องไห้ ในวันครบรอบวันเสียชีวิตของไปลู่ มู่จิงเจ๋อสวมชุดสีเข้มและเปลี่ยนชุดให้เด็กๆเป็นชุดสีเข้มเช่นเดียวกัน เพราะวันนี้เป็นวันเสาร์ตอนเช้าตรู่มู่จิงเจ๋อจึงเตรียมตัวตามคำแนะนำของหลี่เจาตี้ หลี่เจาตี้บอกว่าเธอโง่เง่าทำไมต้องให้ความเคารพกับภรรยาคนแรกอะไรนั่นด้วยไม่เห็นต้องให้ความสนใจเธอเป็นพิเศษเลย แม้จะบ่นจนปากแฉะแต่สุดท้ายหลี่เจาตี้ก็ยังมาช่วยและรอจนกว่าจะเสร็จสิ้นพิธีถึงได้ขอตัวกลับ วันเสาร์มีชั้นเรียนเพียงครึ่งวัน เมื่อเซาตงและเด็กคนอื่นๆกลับมาจากชั้นเรียนมู่จิงเจ๋อจึงพาเด็กๆไปยังพิธีเซ่นไหว้ เนื่องจากไปลู่ไม่ได้ถูกฝังอยู่ในหมู่บ้านต้าตงเด็กๆจึงไม่สามารถไปที่หลุมฝังศพเพื่อกราบไหว้และสักการะได้ โชคดีที่เซาฉีไห่นำป้ายวิญญาณกลับมา แต่ตอนนี้เขาเองก็กลายเป็นป้ายวิญญาณไม่ต่างกันแล้ว ป้ายวิญญาณของสามีภรรยาเคียงคู่กัน